เฮียของจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาหมาดำ
เฮ้ยไอ้นิ้วค่อยๆถอย ค่อยๆถอย
หมาดำหมาดำ
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันกระโจมเข้ามาเฮ้ย เฮียตัวยังใหญ่เลย ว่าปู่ย่าตายายเคยเล่าว่าป่าณจุดตรงเนี้ย
ใช่
ถ้าเขาเขารู้ไงว่าพวกเราทำรายการผี
เออมันเฮี้ยนเนาะ
เออเขาเลยแนะนำมา
เขาเลยบอกว่าถ้ามึงอยากเจอดีมึงมาป่านี้เสียงแบบเสียงร้องโหยหวนบางวันก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นเห็นไหมล่ะ
ตกใจหมด
เหี้ยตกใจไปดิสัตว์
เออ อ่า
อ่ะเราเริ่มไปเดิน
มันเริ่มเริ่มเขามันลึกลึกขึ้นลึกขึ้นเริ่มลึกเรื่อย
เริ่มลึกแล้วแม่งเริ่มวังเวงแล้ววะ ระวังนะระวังนะ
ๆอืม
ปั๊บแล้วก็จะเอาข้าวสารเนี่ย
ข้าวสารโปรยเปิดทาง ให้กับวิญญาณ
แม่งจุดธูปปุ๊บแม่ง
เหี้ยสั่นเลยวะ
จุดปุ๊บขนลุกเลยว่ะ
เฮ้ยขนลุกจริงๆเนี่ยพอขนลุกมันรู้สึกมันอาการหนาวๆเลย
แล้วหวานแปดทิศเลย
อาหวานอาหวานหวานในครบทิศ ไม่เห็น
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไป วันนี้นะครับพี่แอดกับพี่นิวมาคู่กันนะครับวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรพิสูจน์ป่าอาถรรพ์ป่าที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ย เมื่อย้อนไปเมื่อสี่สิบปีถึงห้าสิบปีเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นป่าเขาเรียกอะไร มัน
พื้นที่รกร้าง
ไม่ไม่มันมีการฆาตกรรมมาฝังหรือมันมีการมาเล่นของปล่อยของกันในเนี่ย
อ๋อ
คือมัน
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีบ้านคนเลย มันจะเป็นป่าแบบรกร้างเหมือนป่าดงดิบเลย
คือ คือมันเป็นเรื่องเล่าตอนที่คนคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟัง
ใช่ใช่เขาเล่าให้ฟัง
มันนานมากแล้วเรื่องเนี้ย อืม
ที่ที่เรามาเนี่ยเพราะว่าจำได้ไงว่าปู่ย่าตายายเคยเล่าว่าป่าณจุดตรงเนี้ย
ใช่
ถ้าเขาเขารู้ไงว่าพวกเราทำรายการผี
เออมันเฮี้ยนเนาะ
เออเขาเลยแนะนำมา
เขาเลยบอกว่าถ้ามึงอยากเจอดีมึงมาป่านี้
อ่า
เราก็จำได้เออ ยายเราเคยเล่าให้ฟังนะว่าป่าเนี่ยมันเจอดี ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มันเป็นป่าไม้ยูคาแล้วถ้าเมื่อก่อนมันจะเป็นไม้อย่างอื่นตอนเนี้ยคือคนที่เขาปลูกยูคาเขามาตัดยูคาเนี่ย บางวันกลางวันนะบางวันก็ได้ยินเสียง เสียงแบบเสียงร้องโหยหวนบางวันก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นเห็นไหมล่ะ
ตกใจหมด
เหี้ยตกใจไปดิสัตว์
เออ อ่า
อ่ะเราเริ่มไปเดิน
อ่ะเดี๋ยวเราลองลองดูบรรยากาศก่อนแล้วจะเข้าก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงอ่ะไอ้ถ้าไปฉายส่องดิ
แม่งมืดตึ๊บ มืดจริงๆ
มือมือตัวเนี้ย
ที่ตอนนี้มีการปลูกสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้น
ตัวเนี้ยตรงเนี้ยมีมีบ้านคนอยู่ข้างๆอยู่นะแต่สมัยก่อนเนี่ยบอกคือมันไม่มี แต่ว่าแต่ตอนนี้มืด มืดเป็นป่าเข้าไปข้างในดูนี่นี่
ฝนเพิ่งตกเฮ็ดด้วย
ฝนเพิ่งตกด้วยเออ
อันนี้เราทำเพื่อคนดูนะครับเพราะว่า เราอยากเก็บภาพสำคัญได้เนาะแบบว่าที่ไหนที่เขาว่าเฮี้ยนจริงๆอ่ะเราก็อยากเจอ
อืม คือป่าเนี่ยปกติไม่ค่อยมีใครมานะ
ระวังเลยเด้อเป็น
เออ
รกร้างนะ
ระวังงูระวังอะไรเลยเพราะมันไม่ค่อยมีใครมาจริงๆ อันนี้ก็เรียกว่าต้นอะไรวะ
ยูคา
อ่า
ยังอยู่ขาใช่ไหม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขามาทำธุรกิจ
เอาเดี๋ยวช้าหน่อยเดี๋ยวช้าหน่อย
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขามาทำธุรกิจเป็นต้นยูคาละตัดส่งโรงงาน
แอดส่องส่องตัวต้นได้มาสูงขนาดไหนวะ โอ้คุมเลยนี่วะ
ผมใช้ได้
คุมใช้ได้เลยนะ
แต่เราไปเนี่ย ถ้าเจออะไรอย่าลองทักนะนิว
เออใช่ในดูในป่าในเขาล่ะ
ห้ามลองทักเลย เพราะว่า
เห็นอะไรอย่าลองทักได้ขาด
เคยได้ข่าวมาว่าเขามาปลดของ พวกเล่นคุณไสยมนต์ดำปลดของอ่ะ
ปลดของคืออะไร
หมายถึงว่าไอ้พวกที่เล่นวิชามากๆแล้วของเขาตัวน่ะ อย่างเช่นมัน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรวะอย่างมันเอาอะไรของรางของขลังที่หอยเนี่ย
มาปล่อยอะมาปล่อยมาทิ้ง
เออมาปล่อยเนี่ยเออ
เอ่อ
พูดถึงเรื่องของรางของขลังเนี่ยเนาะจะเล่าให้ฟัง เคยได้ยินคำว่า ยาสั่งไหม
เออแถวบ้านเราเมื่อก่อนสมัยก่อนเกิดนะ
ดังมาก
อ๋อ
ดังมากนะ
เลยเรื่อง
ดังอยู่
เรื่องยาสั่งเนี่ยจะเล่าให้ฟัง
จะสั่งสมัยก่อนดังมากนะไม่
ที่ว่าสั่งเป็นสั่งตายอ่ะ
เออนั่นแหละ
เหมือนว่าเราไปต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยถ้าเขายื่นน้ำให้กินยื่นเหล้าให้กินเนี่ย กินปุ๊บถ้าเขาสั่งว่าถ้าคุณไปกินอันเนี้ย สมมติว่าเขาสั่งให้ มึงกินเนื้อหมู ถ้าเราไปกินเนื้อหมูปุ๊บ
ตาย
ตายโดยไม่รู้สาเหตุ
อืม
เล็บม่วงเออ
อืมเล็บเขียวปากเขียว
เออ
อันน่ะคือวิธีแก้ก็มีอย่างนึงคนเฒ่าคนแก่ก็บอกล้างจืด
เออใครรู้จักใครใครรู้ไหมว่ารางจืดคืออะไร
อ่าคอมเมนต์มาเลยถ้าใครรู้ล้างจืดคืออะไรล้างจืดเนี่ยบางคนเขาแบบบางคนโดนของ
อ่า
ปุ๊บเริ่มมีอาการแบบทุรนทุรายเนี่ยเขาก็จะต้มล้างจืด
เอ้าเหมือนเคยได้ยินว่าล้างจืดเขาไว้แก้พิษแก้อะไร
อ่า
ใช่มันแก้พวกนี้ด้วย
คือมันมันเป็นพืชสมุนไพรไว้ใช้แก้ถ้าทางวิทยาศาสตร์นะมันเป็นเป็น
แก้พิษแก้อะไร
เป็นพืชล้างพิษ
อ่าแต่ถ้
อ่า
ใช่
าทางไสยศาสตร์เนี่ย
ถ้าทางไสยศาสตร์น่ะ
มันแก้พวกคุณไสยด้วย
คำว่าแก้คุณไสยเออส่วนส่วนใหญ่คนทั่วไปมักจะรู้ว่า พืชก็คือใบหนาดใช่ไหมที่เขาว่าไล่ผีกระสือ
อ่า
ไล่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงมันมี
มันมีรุ่นพี่เราคนนึงอ่ะ
อ่า
เขาเสียแล้ว
อ่ะลองเดินเดินดูหน่อย
พี่ป๋องอาจารย์ได้ไหม เมื่อก่อน
อ๋อของจำได้จำได้
เมื่อก่อน อ่าเมื่อก่อนเนี่ย เนี่ยผมเนี่ยเป็นนักดนตรีจะไปเล่นตามบ้าน บ้านงานตามบ้านนอกเนี่ยเนาะ ที่เนี่ย
เออส่องไปเดี๋ยวเราจะเดินส่องไปเออ
พี่ป๋องเนี่ย เขาจะพกล้างจืดไปตลอดเลย พกล้างจืดไปเพื่อว่า เวลาเล่นตามบ้านเนี่ย
อืมเผื่อคนที่ชอบใช่ไหม
เออเขาก็กลัวเขาจะให้ เขาให้กูเนี่ยเคี่ยวล้างจืดก่อนก่อนกินเหล้าเลยนะ
อืม
กันโดนของ
คือสมัยก่อนยอมรับว่าบ้านเรามันแรงจริงนะเรื่องยาสั่งอ่ะ
ใช่ ถ้าเขตในตัวกรุงเทพอาจจะไม่รู้จัก
อ้าวใช่ถ้าถ้าเขตในเมืองอ่ะอาจจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้หรอกแต่ตามบ้านนอกแถวบ้านเราอ่ะเมื่อก่อนเยอะจริง เวลาเขาเขาจะมีห้ามเลยนะว่าเขตบางตำบลนะบางบางพื้นที่อ่ะ อะไร
เนี่ยเขาบอกไม่ให้ไปกินของมั่วมีบ้าง
ใช่ทำไมของมั่วเม ซึ่งมันมันมีจริงนะยาสั่งเนี่ย
เริ่มเข้ามาดู
มันเริ่มเริ่มเขามันลึกลึกขึ้นลึกขึ้นเริ่มลึกเรื่อย
เริ่มลึกแล้วแม่งเริ่มวังเวงแล้ววะ ระวังระวัง
ๆอืม
เองมีพิธีทำพิธีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาจุดก่อนหาจุดก่อน
ทำพิธีตรงกลางยืนไปเลยไหม
เออต่อตรงกลางลึกๆหน่อย
อยู่กลางป่าเลยดู
เฮ้ยอุ้ยอะไร
ดูอะไรวะ
เออรูอะไรดูดิ
ดูอะไรวะ
รูอะไรวะไม่ใช่รูงูใช่ไหม
นี่
โครงหมาของคุณหรือเปล่า
เออหมาโอ้ยแต่หมาคุดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ขุดแย่หรือเปล่า
มันลง
มันต้องมีคุดต้องมีทางออกนะ
มันทำไมคุณลึกจังอ่ะส่องไปกับรอบๆป่าหน่อย เอาไปใช้ขอแอนนาส่องไกลๆกว่า เออดูอะดูอะดูรอบๆไปข้างๆแล้วแม่งป่าหมดเลยดูดิ
เอาละ เรามาอยู่ป่า ป่าคุณใสละอยู่กลางป่าคุณใสเลยละตอนนี้
เออ แม่งป่าทั้งนั้นเลย
ตรงนี้ว่าหนาเยี่ยมใช่ไหมวะ ถ้าถามว่าให้เดินทะลุป่าไปไหมเราเราไม่เดินไปนะ
มันไกลไปอ่ะมันมันลึกไป
มันไกลมันลึก
ไปออกทุ่งนาหรือเปล่า
เราไม่ก็กลัวหลง
มี
เป็นป่า
เลย
ทุ่งนาไหมแม่งมีแต่ป่า
ยาว มันเป็นป่ายาวไงเดี๋ยวจะหลง
เดี๋ยวจะหลงว่ะเราก็ไปตุ้นตุ้นตุ้น
เพราะว่าเวลาเราถ่ายตอนเนี้ย บอกเลยนะที่ถ่ายตอนเนี้ยเกือบตีหนึ่งนะ
ใช่มันดึกมากด้วย ค่อนข้างอันตรายเลยแหละ
ขั้นต่อไปเราจะยังไง
ไปหาตรงจุดตรงนู้นน่ะตรงกลางตรงนี้เดินเข้าไปนิดนึง
ประมาณนี้
อืม
ลองดูว่า
อ่าแล้วสิ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะแอดเดี๋ยวเอาด้วยเพราะตอนนี้เราเข้าค่อนข้างป่าค่อนข้างอันตรายอันนี้อันนี้เรากันไว้ก่อนนะจริงๆเรามีอันนี้ด้วยเดี๋ยวแอดถือนั่นเดี๋ยวดิ
มีอะไร
เราก็ตะกรุดมา
พูดกัน
ตะกรุดกันของกันของเพราะว่าเรามาป่าดำใช่ไหมป่าอาถรรพ์อย่างเงี้ย ค่อนข้างอันตรายฉะนั้นเราต้องมีของป้องกันตัวด้วย
เราต้องพกมา
ไอ้อ่ะถือเนี่ย นี่ไงมันตะกรุดที่เราใช้ประจำประจำของเราอะ
อ๋ออันนี้คือตะกรุดที่ทีมงานแก๊งกลัวผีเราไปไหนเราจะพกไปตลอด
ตะกรุด เราพกใช่ สิ่งนี้มันคือตะกรุดทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะจริง
บางคนน่ะชอบพูดอ้าว มึงมาล่าผีมึงพกมาทำไมไอ้เหี้ยกูก็กลัวเป็นเหมือนกันไอ้สัตว์
ตะกรุดนะมันไม่ใช่แค่เรื่องโจรนะหรือเรื่อง หรือเรื่องสัตว์เลื้อยคลานอ่ะของพวกนี้ก็ต้องการเหมือนกัน เออ
ยุงเยอะ
ไหนยุงเยอะไหน อ่ะหาจุดก่อน
จุดนู่นดีกว่าตรงกลางที่กูว่าเมื่อกี้
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงไหนเรียบๆเออ
มันดูเกรียนกว่า
อ่าอ่าอ่าไปไปไป
ไป
ระวังพุงตะขาบเด้อ
มาจากตรงไหนวะ
ระวังตะขาบด้วยนะ
ไม่เองมาจาก
โอ้ยเหี้ยว่าขนลุกว่ะเดี๋ยวไปกูคนกูทำไมกูรู้สึกวูบตอนเนี้ยกูวูบ
เมื่อกี้มาจากทางลองหนีวะนะเดินแป๊บเดียวเริ่ม
ไอเนี่ยเดินไปเดี๋ยวจะหลงแล้วเนี่ย
เริ่มหลง
เนี่ยมันไม่อยากไปลึกมากก็อย่างเงี้ย แล้วคืน
เฮ้ยไม่ใช่นะ จะมาลองไหนวะเมื่อกี้
เอาเรามาลองไหนเอาดีๆนะ
นี่แหละเฮ้ย
มันจะหลงทางนะ
ไม่ได้ลุ่มๆ
อ่ะนี่ลองนี่นะ
อ่า อ่าตัวตัวนี้เลยตัวนี้เลยเขาที่สองเส้นนี่นี่
นี่แหละ
โอ้ยนี่จะไปอย่างลึกเลยเนาะมันไปลึกตอน เฮ้ยตอนแรกตอนมาตอนแรกกูเห็นว่ามันมีใบไม้กันตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เหมือนหลงอ่ะ
ตัวเราคนละล็อกเปล่าวะจำได้ว่ามันมีต้นไม้กันตรงนี้อยู่เด้
ช่างมันตรงนี้แหละ
อ่าอ่า
โอเคเริ่มทำพิธีเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวจะจะทำพิธีเอาของมาใช้ทำพิธีกับแป๊บนึง สักครู่นะแป๊บนึง
ตอนนี้อยู่ในกลางป่าลึกเนาะเราจะเริ่มทำพิธีแบบ เรียกอัญเชิญมนต์ดำต่างๆดีกว่า
อ่าตัวนี้ก่อน
เริ่มเลย
เดี๋ยวเราจะมีข้าวสารโปรยทางเปิดทางด้วยให้วิญญาณเผื่อถ้าวิญญาณแถวนี้มีนะ เราจะเปิดทางให้วิญญาณเข้ามาหาเรา อันนี้ลองส่องทางนู้นดิ ส่องรอบๆดิส่องรอบๆดิ
แม่งขนลุกว่ะ
ขนลุกเลยนะเนี่ย ฝั่งท่านนี้ฝั่งนี้
เอาเดี๋ยว
ถ้าได้กลิ่นธูปปุ๊บแม่ง
เออกลิ่นธูปแม่งแรงว่ะดูว่าควัน
ขนลุกเลยเฮีย
กูจะปักธูปกับหัวเลย
ธูปยังเลย อืม
ปั๊บแล้วก็จะเอาข้าวสารเนี่ย
ข้าวสารโปรยเปิดทาง ให้กับวิญญาณ
อ๋อไม่อยู่ ปักลงดินเลย
ปักปักนี้ก็ได้ถ้าปักไม่ปักดินไปเลย เออนั่นนะ ข้าวสารโปรยรอบๆให้โปรยไอ้เดินไปโปรยไปเลยรอบๆ
แม่งจุดธูปปุ๊บแม่ง
เหี้ยสั่นเลยวะ
รู้สึกขนลุกเลยว่ะ
เฮ้ยขนลุกจริงๆเนี่ยพอขนลุกมันรู้สึกมันอาการหนาวๆเลย
แล้วหวานแปดทิศเลย
เอาหวานเอาหวานหวานครบทิศ
มาเลยถ้ามีก็ออกมา
อืม
ทิศนี้ด้วย
หวานครบทิศ
ทิศด้านหลังนี่ด้วย
ซึ่งการลองวิธีแบบนี้บอกเลยว่าแรงมากนะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าทำไมเราถึงไม่กล้าต่อบอกเลยว่าอยากทำมาทำเองเองนะครับไม่กล้าไม่เสี่ยงถึงขนาดนั้นนะ
ทำไมธูปดอกเดียวแม่งกลิ่นแรงจังวะ
ให้ได้กลิ่นแรงจริงวะเฮ้ย อ่าตอนนี้พี่อาร์ตโปรย โปรยทานเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมมึงเห็นได้ยินเสียงมาไหม เริ่มละ
มีเสียงหมาเห่า
ยินเสียงมาไหม
ได้ยินนะ
หมาเขากล้องไหม นี่กลางป่านะเว้ย
เสียงหมาเห่ามา แม่คอยทุกครั้งที่เราทำพิธีอย่างเงี้ยมันจะเจออะไรแบบนี้ตลอด ขนจะลุกลง
ตังนะนี่
อ่ะระหว่างนี้ระหว่างเรายืนรอกันอยู่ตอนนี้เราก็ นิ้วส่องไปทางเหนื่อยเพื่อได้เห็นบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวมัน คือตอนนี้มันมันมืดมากมันมืดจริง
โอ้ยแม่งขนลุกว่ะ
คือตอนนี้เดือนเขาเรียกอะไรนะ จันทร์มันไม่ได้เดือนหงายเนาะ ใช่เดือนหงาย
ที่แม่งรู้สึกเหมือนอะไรอยู่ หางตาแป๊บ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 วะ
เสียงอะไรเอ๊ะมันมีกี่ใบไม้ร่วงป่ะ นี่นะ สองบนเนี่ย
เนี่ยแม่งไม่มีลมนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมลมเงียบหรือวะ
ลมไม่มีเสียงใบไม้สั่นเลย
มันไม่มีลมไม่ใช่หรอ
เหมือนอะไรแป๊บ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 อยู่ก็หางตาคงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ขนลุกจริงๆนะเว้ยจริงๆว่าตรงตรง
เห็นกันไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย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 ใบไม้ร่วง
เฮ้ยใบไม้ร่วงเฮ้ย
สอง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 
ลมก็ไม่มีนะ
มันมีอะไรอยู่บนหรือเปล่า ผมฉันไม่แน่ใจละลองดูตัวมันดูดูแน่นอนนี่
แวบ เฮ้ย
โอ้ยจะไม่เสียงเสียงวิ่งเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
เนี่ยเหมือนแวบๆด้าน ไอ้นิ้วตรงนั้นอ่ะ
เออกูก็เห็นแวบๆแถวเนี่ย
เดี๋ยว
น่ะเสียงอะไรน่ะ
อะไรเมื่อกี้ชิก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 ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ได้ยินเสียงไหม
มันเหมือนมี
โอ้ย
อะไรวิ่งอยู่แถวนี้น่ะ
พอทำพิธีแล้ว
ไม่ดูเสียงหมาได้ยินเสียงหมาป่ะ
แล้วหมาเห่า
เสียงหมามันอยู่ไกลๆแต่ว่าเสียงอะไร แวบๆ
เฮียรู้สึกไม่ดีเลย
นี่มันอันตรายมากนะดูเลยแม่หมาได้ยินเสียงหมาเริ่มเป็นตลอดเลยเนี่ย
รู้สึกเหมือนกูไหมไม่อยู่เหมือนเหมือนอะไรมันวิ่งอยู่แถวเนี่ย
เหมือนอะไรวิ่งอ่ะ
เออ
เห็นเป็นเงาเงาหางตาเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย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 เฮียของจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
หมาไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาหมาดำ
เฮ้ยไอ้หนูค่อยๆถอย ค่อยๆถอย
หมาดำหมาดำ
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันกระโจมเข้ามาเฮ้ย เฮียตัวยังใหญ่เลย
ว่าแล้วว่าแล้วของอาถรรพ์นี้แล้ว
ไปเถอะ เฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ยถอยถอยอันตราย นี่ของเหรอต้องเก็บแมนหรอก
ไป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 เถอะไปเออ
ไปถอย
ไปไปแล้วถอยถอย
ถอยถอยถอย
โอ้ย
นี่ใหญ่เลย ไปไปไป
ไปดีกว่าไปไป เก็บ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 
เก็บก่อนนะ
เก็บเก็บ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรวจสอบดิ อ้าว
นี่หาย
หายไปแล้ว
อุ้ยไปเลย
หายไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันกระโจนกลับ
เอาของของของเก็บของเก็บของของเก็บ ไปกู บอกนะเราเราไม่เสี่ยงนะครับเจอแล้วเราไม่เสี่ยงนะ ใครอยากเสี่ยงเสี่ยงเองเลย
เหี้ยแม่งเอ้ย
อันตรายเมื่อกี้เห็นเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยสองตามมาเผื่อแม่งวิ่งมากัดทำไง
เมื่อกี้แม่งตาแดงตัวใหญ่เหมือน
กูไม่รู้มันหมาอะไร
ตัวยังใหญ่เลยมันไม่ใช่หมาธรรมดาแน่ๆกูมั่นใจว่าไม่ใช่หมาธรรมดาแน่
เหี้ยแม่งขนลุก
เฮ้ยออกไปเฮ้ยออกไปเฮ้ย
ไปเถอะไป
นี่มันออกป่าแม่งยากเลยเหมือนจะหลงเลย
จะลงทางไม่ใช่ ไอ้เนี่ยไปถูกทางใช่ไหมเนี่ยเดินกลับทางเดิมใช่ไหม เดี๋ยวดูดเสียงหมาแม่งไม่ยุดเลย
ไอ้เหี้ยกูกลัวหลังให้ดูกันเลยเฮ้ย
เออส่งหลังนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเกิดมันกระโจนเข้ามาเอ้ยส่องส่องหลังเราส่องหลังหน่อย เดี๋ยวแม่งกระโจนเข้ามาแม่งไม่ไม่ไหวนะมึง
ไอ้เหี้ยไอ้ของมนต์ดำวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตกหลงทางกัน
กูเคยได้ยินแต่ควายธนูหมาอะไรตัวใหญ่ๆนะ ของมนต์ดำเฮ้ยออกไปเฮ้ย
เห็นเมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่จริงไอ้เหี้ย
ไม่จำได้ไหมว่าเขาเรียกกันว่าปอบเพราะว่าพวกมีวิชา ถ้าถ้าพวกของดำยังเหลือหลงเหลืออยู่อะ แบบเมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าปอบ ปอบนี่ของเข้าตัวได้ง่ายๆเลยนะ
แน่นะมึง
เฮ้ยแอดเดี๋ยวออกไปเอาล้างจืด
เออ
เอาล้างจืดมาราดหน้ากันด้วยนะ ล้างอาล้างล้างอาถรรพ์ก่อน
ระวังด้วยระวังด้วย ต้องเดินมาเดินมาเดิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยว่าจะปลอดภัยเลย
ตรงนี้แต่น้ำ
โอ้ยโอ้ยหนามหนามแล้วโอ้ยเอาหนามแล้วมาหนาม
เนี่ยเสียงหมาเห่าจากกัน
ใช่ไหมเขาเลย
โอ้ยหมา
โอ้
หมาเห่ามัน
นี่คันนี้ตัวนี้เป็นบ้านคนนะเนี่ย
สองทางป่ามันที่
ป่าที่เออ
เฮ้ยเฮ้ยดำๆอะไรตรงนั้น เมื่อกี้กูหมุนไปแป๊บ
อืม ผมไม่เห็นเราเห็นเราสองไม่
อะไรแป๊บๆเนี่ย
ไม่เห็น
ทางนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไป
ไปรีบไปเร็วเร็ว เอาแม่มอไซค์อยู่ไหน เร็วเร็ว
เหี้ย
เร็วเร็ว
ยังใหญ่เลย
ไปไปไป เร็ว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 
ไปแล้ว
โอ้ยไปไหนแล้ววะ
เหี้ยไปก่อนเลย
ไปก่อนแล้วแล้วไม่จะไม่ไม่สูบดูแล้วนะ โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้แล้วกลับมา
แม่งน่ากลัวว่ะ ไอตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราเจอคนอีสานเขาเชื่อกันว่าเป็นเป็นพวกปอบอะครับ มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืม
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ
คือว่าทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะอยู่ต่อว่าใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลคนไหนเจอคนนั้นก็ จะประสบนู่นนี่นั่น
เออเกิดเหตุร้ายเพราะว่างั้นมันมันคืออาถรรพ์อย่างหนึ่งที่ว่าเราจะไม่กล้าเสี่ยง
ใช่
เสี่ยงแน่ๆเราไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยงทำอ่ะเออ
ใช่ใช่เราไม่เสี่ยงครับ
เราไม่เสี่ยงทำ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เออคนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาล้างจืดอะ
ใช่
มาล้างหน้าล้างตากันเพื่อล้างสิ่งพวกนี้ออก
โอเคครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวโชคดีนึงเรามีตะกรุดเอาไปป้องกันตัวด้วย สิ่งนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา ก็จะมาทำพิธีในส่วนที่ที่เราจะต้องทำเหมือนกัน
ใช่ถึงเราจะไปลองของกันแต่พวกเราก็ยังคงคอนเซปต์แก๊งนะครับคือแก๊งกลัวผีครับ
<laughs> ใช่เราจะไม่
เราจะไม่ไปวุ่นวายอะไรที่มัน มันอาจจะเป็นอันตรายกับพวกเรา
อันตรายอันตรายต่อชีวิตได้ใช่ฉะนั้นคนใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณเลยคุณคุณตัดสินใจเอาเองเนาะ
ครับผม